วันนี้บรรยากาศแบบฝนตกคุณแม่เย็นฉ่ำเลยเป็นยังไงไหนรีวิวหน่อย
แต่กลัวที่สุดคือลมค่ะ
ลมเป็นไงครับ
ลมพัดตึงเนาะ
อ๋ออันนี้นะครับบรรยากาศฝนตกนะทุกคน
อันนั้นสงสัยลูกค้าเรามานะเก่ง
ลูกค้ามามีที่นั่งวันนี้ไม่ร้อนด้วยไง ดีๆแล้ววันนี้ก็มีของครบทุกอย่าง ไหนไปถามคุณครูซิอร่อยไหม
ลูกค้ามา ฮะ
ไปสัมภาษณ์ลูกค้าซิอร่อยไหมนะ
พาบอสเก่งมาดู
ว่า
เหลือแต่ถั่วค่ะเพราะว่าคุณครูเพิ่นบ่มักถั่ว
ไม่คุณครูเขาไม่ได้กินข้าวมาแต่เช้าเขาเลยหิว เออ
บ่แม่นดอก
ไม่หรอก
เพิ่นกินมาแล้ว
อ๋อกินมาแล้ว
พ่อ
พ่อว่าไง
เขาสิปิดหนีบ่นี่ ย่านแหม มันปิดทันบ่เจ้าพยายามอยู่ดีเด้อถ้าวันนั้น
ย่านไปเมิด
ย่านตัวเกงแม่ย่านที่สุดคือลม เป็นไงคะ อันใดต่ำแซ่บ อันนี้เบิดก่อน แซ่บ
ไปถามเขาว่าอร่อยไม่อร่อยใครเขาจะกล้าตอบล่ะแม่
ถ้าเทียบว่าอร่อยเพื่อสิกล้าว่าดิเป็นบอ
เขาก็ไม่กล้า
เอาเก่งก็บอก ว่าไปถามลูกค้าเนาะ
ไม่ต้องถามว่ามีอะไรที่แนะนำแม่ไหมเผื่อแบบหวานไปเค็มไปอะไรอย่างงี้
เพราะว่ามันหวานแล้วมันเค็มแล้วไง
มันหวานแล้วมันเค็มแล้ว
มันทั้งหวานทั้งเค็มแล้วไงมัน
นั่นแหละเขาว่าอะไร คิดเงินคิดเงิน
อันไหนคะ สิพักกันไปละบอแข้งฝนไปเลยแมันบอพอเขาอยู่เทิงรถเนาะบ่เป็นอย่างดอกดอยหีบ่เปียกย้อนดอกเนาะ <laughs> หีบ่เปียกดอกเนาะจากคุณครูนะ
เออ โอ้ย
เอา
เชิญครับเชิญครับ
นั่นน่ะญาติอันนั้นมันเพิงเบิบน่ะ เข้ามาข้างในค่ะ อันนี้30 30เป็น60 60กับ 40เป็น 100 100อันนี้ตำเอียงของ100ตำเหลาตำอันนี้ราคาเดียวกันนะคะ100เป็น260
เอามาดูว่าจะราคาเท่าไหร่กันครับ
บาทจ้า270จ้า
ถูกไหมอ่ะถูกไหมกดทำไมไม่กดเครื่องคิดเลข
270 อันสมองคอมพิวเตอร์ค่ะ
อย่าให้ผิดนะ
เพราะนี่ 60 60กับ40เป็น100ใช่ไหม 110ใช่ไหม110บวก160เป็น270
เออ คิดเองนะ โอเค270กับ270โอเค
แม่นปะ แม่นบลู
เออ เชิญครับเชิญครับ ลูกค้ามา
270ทอน
มีโคล่า
730 พ่อระวังย้ำล้มเด้อพ่อจะปิดเด้อย้ำล้มน่ะ มันน่ากลัวน่ะ700เท่าไหร่ ทอน 730ใช่ไหม
730
แม่ลืมเนาะ โอ๊ยจะมาเรียน10อยู่ใส่แน่ดอก ทอน730นะคะ
เออ
ทอน730นะคะ จ้ะจ้ะขอบคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะเดี๋ยวดูแลต้นนี้ก่อนนะคะ อัน ใบสวัสดีค่ะ
ไอ้ มันต้องแบบว่าบริการถึงใจ เออ แม่มา แม่ <laughs> แม่อารมณ์ไม่ถูก แม่มา บริ โอ้โอ้โอ้เออเออบริการนะครับ นี่เอออารมณ์ไปส่งลูกค้า เออ
เจ้าอย่าไปน้ำผมเด้อ
ล่มสู้ชีวิตมาก เออ นี่แม่ค้าแบบว่า
เลิศค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
บริการนะครับ
ขอบคุณเหมือนกัน
ครับเดี๋ยวมา
นี่
นะคะ
อุดหนุนใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณครู จ้า
เออดู
โคลากับมาจะมาออกมาอย่างโคลาแหม โคลาเข้าไปบ้านเลย โคลาเข้าห้องเลยไปลูกไป
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว วางไว้ก่อนแม่วางไว้ก่อน เออ